ก็เห็นเบิดชื่อ
ตัวนี้เข้าใจไหมครับนี่นี่เห็นไหมครับนี่ มันจะเป็นอันนี้อันนี้ยาว
แปดเมตรหนึ่ง
ตัวนี้เมตรนึงครับนี่จากตัวนี้ ยาวมานี่หนึ่งเมตรเขาก็ใส่ตัวกลางครับผม ตัวนี้ออกติดตายเลยครับเนี่ย ตัวสุดท้ายมาตัวที่สองเนี่ยเอาใส่ผ้าที่ให้มันนั่นครับ ออก เหล็ก ปองอ้อยใส่ นี่มีตัวนี้ออกใส่ที่ให้มันหมุนได้ครับผม ตัวนี้ก็ กดลงกดขึ้นกดลงนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็มัดเสือกใส่นี่ครับดึงพุ่นครับพุ่นบ่ดึงใส่รถมันก็จะ นั่นตับลงนี่
ห้าห้าสิบแรงขึ้นไปเฮ็ดได้
นี่ นี่ครับผมเนี่ยมันก็จะตับลงแต่เห็น นี่มันก็จะลง
สี่สิบแรงบ่ได้ ยกได้แค่แปดสิบโลสี่สิบแรง
รถต้องหาสิบแรงขึ้นไปนะครับ รถไถต้องหาสิบแรงขึ้นไป มันจึงจะได้ประมาณ ร้อยกว่าโลครับผม ถ้าสี่สิบแรงนี่ได้อยู่หรอกยี่สิบโลครับ
แปดสิบ
แปดสิบโล นี่ครับเนี่ยวิธีใส่นี่ครับคลองปุ๊บ นี่ เห็นไหมครับเนี่ยดึงตัวหุ่นนะครับเนี่ย ดึงหุ่นปั๊บ นี่ ตัวนี้ใส่สปริงครับมันใส่มาสี่ปีแล้วครับมันก็เอาสปริงใส่ แล้วก็มาล็อกนี่ครับล็อกปุ๊บเข้าไปนี่อยู่ ดึงปั๊บ เอาดึงนี่ดึงดึง เห็นไหมครับเนี่ยดึงปั๊บเนี่ยเห็นไหมครับน่ะ นี่ตัวนี้มันก็ น่ะมันก็ขาปุ๊บเอาดึง ตัวนี้ก็ลงมาปั๊บสิ นี่ก็ตก